สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เรียกได้ว่าในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยกรกฎทำอะไรก็มักจะ เอ่อเจอเจอกับปัญหานะ บางคนหนักๆหน่อยนะ ย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน เกิดเจอเจอปัญหามันทำให้ชีวิตคุณเศร้า คุณสร้อยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของธุรกิจการเงิน บางคนนะดวงดีย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน ก็ดีอะชีวิตดีขึ้น เรามาพูดกันก่อนนะในเดือนนี้เดือนมกรา Guide Spirit Animal ของคุณจิตวิญญาณแห่งสัตว์คุณได้ตัวเม่นนะคะจิตวิญญาณแห่งเม่นมันเป็นช่วงเวลาในการเริ่มต้นของจิตวิญญาณการปรับเขาเรียกปรับตัวเองทั้งใหม่หมดนะคะในเรื่องของความเชื่อไม่ว่าในช่วง หลายๆปีคุณจะเจอเจอปัญหาใดก็ตามจะทุกข์จะสุขจะเอาแต่ใจจะเบื่อหน่ายจะล้มเหลวอะไรแบบไหนนะคะเดือนมกราเป็นปีที่เริ่มต้นใหม่ปรับมันซะหมดเพราะอะไรในเดือนนี้ดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะคะได้โคจรมาเล็งรักคุณโหดาวใหญ่ๆมาเล็งรักเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปโดยเฉพาะในเรื่องของหุ้นส่วนในเรื่องของความรักโดดเด่นที่สุดนะแม่หมอมองในเรื่องของความรัก ชาวกรกฎเนี่ยในเรื่องเอ่อในช่วงหลายปีที่ผ่านมาถ้าเกิดคนมีครอบครัวไปเนี่ยไปแล้วนะคะมีแฟนมีอะไรกันอยู่แล้วก็มักจะมีปัญหากันคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ นะคะติดขัดนู่นนะคะปากเสียง ในช่วงของมกรา นะคะไกด์สปิริต คุณต้องปรับทัศนคติคุณต้องมาคุยกันว่าชีวิตแบบไหนมันถึงจะโอเครายได้อะไรมันมีปัญหามีหนี้สินอะไรช่วยกันมาคุยกันนะคะแล้วชีวิตรักของคุณมันค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะ ประเด็นหลักอ่ะ คือต้องมาคุยกันอ่ะบางทีกรกฎอ่ะด้วยความเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบจู้จี้ นะบางที ทำอะไรลงไปด้วยความหวังดี แต่สุดท้าย feedback กลับมาเนี่ยมันมักจะนำปัญหามาสู่เรานะบางทีคนรักเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่อ่าเพราะฉะนั้นมกราจับเข่าคุยกันเถอะนะชีวิตมันช่วงนี้โอ้โหเรื่องของไวรัสระบาดอะไรมากมายมันปวดหัวอยู่แล้วคุณควรมาปรับทัศนคติกันแล้วต่างคนต่างถอยคนละก้าวนะคะแล้วหาจุดกึ่งกลางให้มันพอดีชีวิตรักของคุณมันจะดีขึ้นสำหรับคนโสด คนมีแฟนอยู่แล้วนะคะ คนเก่ายังมีอิทธิพลกับคุณนะจะมีคนเก่ากลับมา ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องคิดให้ดีก่อน ว่าทำไมคุณถึงเลิกลากันไปทำไมคุณถึง ไม่สามารถประคับประคองความรักให้มายืนยาวนานได้คุณต้องถามปัญหาอยู่ที่ใครอยู่ที่คุณหรืออยู่ที่เขาแล้วลองมาปรับดูนะคะ มันจะดีขึ้นไหมก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณจะทำยังไงกับความรักคุณจะเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า บางครั้งเราไม่ต้องคาดหวังกับมันมากหรอกค่ะขอเพียงแต่ว่าเราเข้าใจกันนะลดลดความจุกจิกลงไปบ้าง มันจะได้ซอฟลงชีวิตรักมันจะได้ง่ายขึ้นนะเพราะฉะนั้นปีนี้ช่วงมกราเนี่ยเป็นปีที่ดีอ่าเป็นเป็นช่วงเดือนที่ดีนะคุณจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้ว นะคะนอกจากนี้เนี่ยถ้าดูจากไพ่แล้วค่ะในเดือนมกราเนี่ยมีแปด แปดดาบคุมดวงชะตาแปดดาบนี่หมายถึงอะไรทำอะไร มักจะ ยังทำอะไรไม่ได้เต็มที่อ่ะคุณอาจจะอยากจะทำกิจการธุรกิจการงานหรืออยากจะทำงานอะไรให้มันโอเคนะคะแต่ด้วยสถานการณ์โลกแต่ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจคุณยังไม่สามารถที่จะขยับขยายตัวเองได้สักเท่าไหร่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีห้าเหรียญประกบนะรายได้เงินลงทุนหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ยก็จะต้องมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมีหนี้สินที่ยังต้องคอย ผ่อนจ่ายอยู่เป็นหนี้สินประจำหรือต้องมีคนที่คอยดูแลอยู่ประจำนะคะมีหน้าที่รับผิดชอบอยู่เพราะฉะนั้นกรกฎในช่วงนี้ช่วงมกราการเริ่มอะไรใหม่ๆไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังทำอะไรไม่ได้เต็มที่เท่านั้นเองแต่ไพ่เหรียญขึ้นแล้วการเงินนะคะเริ่มอยู่ในทิศทางที่ดีสิบเหรียญ อัศวินถือเหรียญอ่าสามไม้เท้า ช่วงมกรามันอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่คุณมองเห็นเรื่องของธุรกิจช่องทางการทำมาหาเงินนะคะคนที่มีธุรกิจประจำอาจจะเจอเจอจังหวะที่ดีๆ มีคนนำข่าวดีหรือเรื่องของการลงทุนมาให้คุณนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะติดขัดยังไม่สะดวกแต่เตรียมเตรียมโครงการไว้ให้ดีศึกษาไว้ให้ดีมันจะมีช่องทางที่จะทำให้คุณมีรายได้เกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้คุณตัดสินอะไรด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะอย่าคิดว่าเออมันได้อย่างเดียวเราต้องคิดให้เยอะเข้าไว้เพราะว่าหนทางในการลงทุนมันมีมาแน่นอนหรือช่องทางในการทำมาหากินหรือการเพิ่มเงินเพิ่มรายได้ของคุณมันมีมาแน่นอนค่ะ ส่วนของคนตกงาน คนตกงานนะคะในช่วงนี้อาจอาจจะต้องรอไปก่อนน่าจะต้องเป็นปลายเดือนนะคะปลายเดือนมกราเข้าสู่กุมภาไปแล้วถึงจะมีข่าวดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยชาวกรกฎหลายท่านเนี่ยนะคะดวงดาวเดินมีดาวบางดวงนะคะคือดาวศุกร์เนี่ยเดินอยู่ในภพอริ ในช่วงของต้นต้นเดือนนะแม่หมอจะให้คุณระมัดระวังหนึ่งซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆโทรศัพท์ iPad โน้ตบุ๊ก อาจจะมีการซ่อมมีการปรับปรุงและการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเตรียมเงินไว้ด้วยนะจ๊ะเพราะมันยังมีรายจ่ายที่คุณต้องต้องใช้จ่ายอยู่ก็บอกแล้วช่วงนี้ทำอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่มีรายจ่ายตลอดนะแต่ก็ ทิศทางช่องทางมันมีมาแน่นอนแล้วจะเป็นช่องทางที่มันสามารถสร้างเงินให้กับคุณด้วยในเรื่องของสุขภาพ ในช่วงเดือนนี้นะคะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความเครียดการนอนไม่หลับ นะคะเพราะอะไรคุณคิดหลายอย่างเป็นห่วงคนนั้นคนนี้หรือแม้กระทั่งเอ่ออาจจะเป็นห่วงในเรื่องของสถานการณ์โลกอ่าคนรอบข้างนะคะคิดเยอะมีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบเยอะบางคนเป็นห่วงเรื่องของบุตรหลานครอบครัว นะคะ ก็ต้องลดเรื่องพวกนี้ลงบ้าง แม่หมอเข้าใจว่าบางทีความเครียดอะเราห้ามกันไม่ได้นะคะแต่ถ้าเครียดแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น คงต้องถอยออกจากความเครียดมาบ้างแล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณ สบายใจขึ้นนะเออ เข้มแข็งเข้าไว้ โดยรวมแล้วนะมกราเป็นเป็นเดือนที่จะเรียกได้ว่าเริ่มดีก็ก็เรียกว่าได้นะเริ่มดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเสาร์ก็คือเสาร์ดาวเสาร์มะเร็งรักมันก็ต้องมีความเนิ่นนานมีความเครียดเข้ามานะคะเหมือนเก้าดาบใบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณเองก็ผ่านปัญหาอุปสรรคมามากมาย แม่หมอมั่นใจว่าคุณต้องผ่านมันไปได้แต่อย่าลืมนะคะ รักใครก็รักได้ นะคะจะรักตัวเอง จะรักคนอื่นไม่เป็นไรแต่คุณต้องหาจุดที่บอจุดที่พอดีระหว่างกึ่งกลางนะบางคนกรกฎเนี่ย ด้วยความที่ เก่งไปซะทุกด้านนะคะคิดระแวดระวังให้เขาไปหมดแล้วไอ้คนลอกไอ้คนที่ คุณแบบคอยระวังให้เขาอะแล้วกลายเป็นว่าคุณจะไปจู้จี้จุกจิกเขาเนี่ยมันทำให้เขารำคาญหรือเปล่าเอออันนี้อันนี้ต้องระวังสำหรับกรกฎโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแม่หมอปรึกษาดวง Exit T Tarot ด้วยสวัสดีค่ะ